นัดชิงชนะเลิศเกมที่หนึ่งครับระหว่าง Siam Ravens กับบางกอกไจแอนท์ครับ อีกสักครู่นะครับเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับเราจะได้ทราบนะครับว่าใครจะเก็บชัยชนะนัดแรกในนัดชิงชนะเลิศ วาย บี แอล ซีซั่นที่หนึ่งครับ เราใช้ระบบการแข่งขัน Best of Three นะครับ
นี่คือรอบชิงชนะเลิศครั้งแรกของ วาย บี แอล
ใช่ครับจะถูก
และการได้รับรับชัยชนะเกมแรกในในรอบชิงเนี่ยแบบนี้มันจะได้เปรียบมากๆ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับการเก็บนัดแรกนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนี่จะสร้างความได้เปรียบให้กับทีมเป็นอย่างมากครับแล้วเริ่มแล้วครับ
ป้องกันดีจริงๆครับ
โอ้ป้องกันดีทั้งสองทีมครับเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับ
แล้วตรงนี้แททูควบเข้ามาหาบุกลินแล้วบุกลินตีฟาวเป็น and one ครับแททูเขาแข็งด้วยยาวด้วยครับ
ใช่ครับ
และเก็บลูกโทษลงไปครับนำไปก่อนครับเลเว่นสามต่อศูนย์ครับ fake หลอกแททูแล้ว spin move สวยมากแล้วโดนบล็อกเต็มใบครับ
โอ้โหบล็อกลูกนี้ครับแททูแล้วบล็อกเองมาเองนักเลงพอได้ฟาวครับ
ตรงนี้ต้องหาทางหยุดให้ได้นะครับ
ใช่ครับเขาไม่ต้องฝากบอลไว้ที่การ์ดนะครับเนื่องจากเขาพาบอลขึ้นมาเองได้นะครับแล้วลูกโทษลูกนี้ลงไปครับลูกแรก
โอ้โหอัปเดตผลทีมชาตินะครับตอนนี้ทีมชาติไทยนำอยู่ สามสิบหกต่อยี่สิบสี่ ไปกันต่อกับ วาย บี แอล ครับ
ลูกที่สองลงไปครับ
ตอนนี้ใจแอนต้องการแต้มแรกนะครับ
ใช่ครับ
ต้องการแต้มแรกวันนี้แททูลากบอลมาฝากมาด้านข้างกลับมาที่แททูแททูแหวกเข้ามาเลย floater เรียบร้อยครับโอ้โหวันนี้แททูร้อนแรงจริงครับ เจ็ดศูนย์ ครับ
จะกันยังไงครับ
ตรงนี้ต้องดูโค้ชล้อจะเบรกเกมไหมขอเวลานอกหรือเปล่าจะมันวัดใจโค้ชล้อเหมือนกันครับ
ครับผม ต้องดูลูกนี้ครับ
แล้วตรงนี้แล้ว
ลูกนี้ถ้าไม่ได้แล้วเสียเนี่ยอาจจะต้องเรียกเวลานอกนะครับ
ตรงนี้คือวันนี้เขาเอาพินมาเกาะตายโฮมี่เลยครับเพราะโฮมี่เป็นหนึ่งใน top score ในรอบรองบางนัดนะครับ แล้วบอลยังหมุนเวียนอยู่มากีตะลุยเข้ามาแล้วมันเหมือนแหวกสี่กลับมาที่ออมลีระยะกลางมาแล้วครับ
เอาแล้วครับสองคะแนนแรกมาแล้วครับออมลีอย่างนี้โค้ชไม่ต้องเรียกเวลานอกครับ
วันนี้เขาเอาพรินเนี่ยจับตายโฮมี่เลยลองสังเกตดูนะครับ
ครับ
ดูครับไม่ให้โฮมี่รับบอลเลยครับ
ครับแล้วสังเกตนะครับเดี๋ยวถ้ามากิได้บอลแล้วได้เข้าไปจะถูกหุบสี่นะครับ
โดนลุมสี่ครับ
ครับแล้วโอ้โห
โอ้โห
นี่คือตัวแปรครับ
เหนือคาดครับเหนือคาดครับดอกนี้
ตัวแปรครับ ใช่ครับ
แล้วตะลุยเข้ามาเบลลี่ป้องกันได้ยอดเยี่ยมครับวันนี้เบลลี่ป้องกันดีจริงๆครับ
แล้ววิ่งหลุดลงไปแล้วครับจ่ายได้สวยขึ้นเรียบเลยครับโอ้โห
ภูลี่ครับสองคะแนนจากภูลี่ครับ
โอ้เร็วจริงๆครับภูริ
ตีตื้นมาเป็นเจ็ดต่อหกครับ
สองหัวหมูทะลวงฟันของทางใจแอนครับตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าสองตัวเร็วจริงๆแล้วโอ้โหหลอกลูกนี้ขึ้นเลลูกนี้ไม่ลง
ไอเดียไม่ลงครับสกู๊ปมาลูกนี้ไอเดียแล้วบอลอยู่ที่พี่ดังพี่ดังควบมาแล้วพี่ดังควบมาแล้วเข้าขวาได้ฟาวล์แล้วจะเป็นลูกโทษสองลูกครับ
โอ้เรียกฟาวจนได้ครับ
ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับน้องดังครับน้องดังกังวานครับยิงลูกโทษลูกแรกลงไป โอ้ ไปซื้อที่รัดแขนที่ไหนมาครับจะไปหาซื้อมาบ้างนะครับ
มั่นใจครับพี่ดังครับ ยอดเยี่ยมครับ เก็บลงไปทั้งสองลูกครับขึ้นนำครั้งแรกแปดต่อเจ็ดครับ
ครับผม เอาละครับ หาโลไปทางซ้ายครับขอข้ามเข้าไปถึงห่วงอ้าวลูกนี้โดนบล็อกได้ฟาวครับ
โอ้โหตรงนี้ต้องดูฟาวของเคเดนนะครับเหมือนก่อนหน้านี้เคเดนจะฟาวไปหนึ่งครั้งหรือเปล่า
ครับผม
เดี๋ยวเช็คฟาวเคเดนสักหน่อยครับบรรยากาศในสนามนี่ดีมากนะครับบอกเลยว่าแบบนี่นี่คือบรรยากาศในสนามที่ดีมากๆครับ
ใช่ครับ เอาละครับได้มาหนึ่งคะแนนครับทาโร่ขึ้นนำเป็นเก้าต่อเจ็ดครับ
ตรงนี้ต้องดูนะครับว่าเลเว่นจะได้แต้มแรกยังไงก่อนครับแล้วเข้าเหลี่ยมซ้ายดีดออกมาพี่ดัง steal ไปแล้ว
เรียบร้อย ดังๆครับน้องดัง steal บอลได้แล้วเบียดเบียดฮาเปอร์ขึ้นยิงลูกนี้โอ้โห
เหลี่ยมนี้วางไปได้ยังไงครับ
เอาเหลี่ยมไหนมาวางครับน้องดังครับ
คืนออกมาไอเดียเอาแล้วลั่นมาลูกนี้บอลเข้ามือพี่ดังอีกแล้ว
แล้วเข้ามือถูกตัวซะด้วยครับดังขึ้นกระแทกหนึ่งทีขึ้น floater โอ้โห มาด้วยความแข็งแกร่งจริงๆครับน้องดังวันนี้ครับ
เบลลี่ rebound บอลลูกนี้ไปแกะมาแล้วฮาร์เปอร์ยอนเรียบร้อยครับ
เอาละครับ
นี่คือแต้มที่ต้องการครับเลเว่นแล้วไมตี้ไปฉกมาจากมือครับจะร้อนแรงอะไรขนาดนั้นแล้วไมตี้ส่งมาให้ฮาร์เปอร์สองคะแนนตีตื้นมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสามครับ
เอาละครับสอง play ครับไล่ขึ้นมาเหลือสองคะแนนเท่านั้น
แสนเกือบแสนห้าแล้วครับ
เกือบแสนห้าแล้วนะครับโอ้เอาเรื่องครับเอาละครับเป็นไมตี้ครับที่ไป
เกือบแสนห้าครับ
steal บอลมาได้แล้วไมตี้มาเองทำบอลหลุดมือนิดนึงสะบัดออกมาฮาเปอร์ใจสนุกโอ้โห
โอ้โห เวลานอกชุดนี้เลเว่นแซงกลับมานำครับ
โอ้โห big big play มากๆครับฮาเปอร์ใจสนุกครับ
แล้วมารุมมาตุ้มกันอยู่คินยังเซฟมาได้ยังเซฟมาได้ไหมแล้วบอลอยู่ที่มาร์กิ
เข้ามือมากี่ครับมากี่พาบอลขึ้นมาดึงช้าแล้ว step back ยิงสามคะแนน
โอ้โห
โอ้ โห
big shot ครับ
ยิงแบบนี้ครับแม่มันแรงเกินไปหน่อยครับ
สอดประสานกันได้ดีมากนะครับเมื่อกี้นี้แล้วแททูล่างมาเจอมากี่กวนอยู่แททูมีโฮมมี่ไล่สามคนสี่คนได้ฟาวจากมากี่ครับรักเลเว่นยอดทีมของเราส่งหัวใจฟ้าครับขอดูหน่อยครับว่าคุณเชียร์ทีมไหนในรอบชิงชนะเลิศครับแล้วลูกนี้ตีตื้นมาเป็นสิบห้าต่อสิบหกนะครับ
เอาละครับมากิพาบอลขึ้นมาพาบอลไปทางซ้ายครับออมลีไปสกรีนให้บอลมาที่ออมลี ออมลียังไงดีครับมาให้กับมากิอีกครั้งหนึ่งแล้วได้เข้าไปสะบัดออกมาเกวนไม่ยิง ไหลเข้าไปยิง floater
บิ๊กแกนวิกแกวนครับแต้มไม่ค่อยทำฤดูกาลปกติมาทำรอบชิงครับ เกี่ยวมาลูกนี้
โอ้โห เกวน เกวนพาบอลไหลออกมาให้กับทางโฮมี่โฮมี่ขอลูกนี้ขาหักข้ามไปวางเช็ดแป้นโอ้โห
Big shot ครับผมนี่
โอ้โห รัชเดชนี่ถึงกับลุกเลยครับลูกผมทำแบบนี้ได้ครับ ขอไปทางขวาโอ้โหโยกโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาขึ้นถึงห่วงยัดแป้นได้ฟาวล์
โอ้โหไม่แอนวันครับ
หัวใจ
รักใครเชียร์ใครส่งหัวใจสีทีมนั้นมาใจแอนเขียวเลเว่นฟ้า
ใช่ครับ ครับส่งสีฟ้าเข้ามาครับอย่ายอมแพ้ครับ
อย่ายอมครับเลเว่นครับยังสูสีครับแล้วมากี่เก็บลูกโทษลงไปหนีห่างเป็นหกคะแนนครับ
ใช่ครับบาสเกตบอลมีสี่ quarter นะครับกระแสเกมจะไหลไปไหลมา
นี่ยังไม่เห็นอาวุธของไททันนะครับยังไม่ได้ออกอาวุธเท่าไหร่นะครับลงมาชุดที่สองนะเนี่ย
ใช่ครับต้องชื่นชมเกมป้องกันของทางใจแอนนะครับ
แล้วลูกนี้ให้แททูหยอดง่ายๆไม่ลงครับแล้วดูความขยันของคินครับคินไปถอดหมวกมาให้ไททันตั้งป้อมสามคะแนนบอกแล้วว่ารออาวุธของน้องมาเลยครับตามนั้น
พึ่งพูดอยู่หยกหยกครับยิงสามปิดปากนักพากย์ครับ ออมลีมาให้กับมากิตัวทำเกมครับทำทุกอย่างให้เธอแล้วครับมากิข้ามมา
โอ้โหมีหลอก
โฮมี่โฮมี่ขึ้นอีกโอ้
โอ้โหประกบตายเหรอประกบติดเหรอโดนเฟกหลอกหนีครับ
เอาแล้วครับ สามผมไม่ยิงก็ได้ครับผมเล่นวงในก็ได้ครับน้องโฮมี่บอกมาครับ
โอ้บอลอยู่ที่ปรินครับปรินฝากมาที่แททูโอ้โหแททูเจอประกบติดครับแล้วแหวกมาอีกแล้วแททูค้างแล้วได้ฟาวครับ
โอ้โหแล้ว
ฟาวบ่อยๆไม่ดีนะครับออมลีต้องดูครับว่าฟาวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ดีครับ ใช่ครับ
มาดูลูกโทษตรงนี้กันก่อนครับ ลูกแรกยอดเยี่ยมครับ ลูกสองครับ เรียบร้อยครับแททู ยอดเยี่ยมมาทั้งสองลูกครับตีตื้นมาเป็นยี่สิบสามต่อยี่สิบครับ
ครับ ระยะห่างสามคะแนนเท่านั้นครับมากิ เหลือเวลาการเล่นในชุดนี้อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับเกวน เกวนสะบัดออกมาออมลีอ้าวยิงเลยสามคะแนนลูกนี้ชัดเป็นลงไปครับ
เหนือความคาดหมายครับวันนี้ออมลีครับ
ครับโอ้โหออมลีครับ
ในนอกได้หมดครับใน final ของออมลีบอลอยู่ที่ไททันครับให้มาที่แททูโดนลุมสี่ครับ
สี่ครับเอาครับ
แล้วโอ้โหดูสะบักสะบอมครับว่าจะทะลุมาแต่ยังหารันเวย์มาลุยใส่ได้แล้วลูกนี้ปรินเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ
บอลตกใส่มือปินครับแล้วไม่ทำให้ผิดหวัง
ขยันจริงๆครับปรินแล้วเซตนี้เหลือสามสิบวิเท่านั้นครับ
ครับเพนี้ครับยังไงดีมากิมากิโอ้โหเลี้ยงคล่องมากๆแล้วเกวนเกวนหลอกโอ้โหลูกนี้ขาดเลยครับสะบัดออกมาออมลีออมลีได้เข้าไปแล้วเลยอัพลูกเดียว
โอ้โห big game ของออมลีครับเล่นดีที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยครับ
วัน เล่นดีมากๆครับวันของเขาจริงๆครับออมลี
ไอเดียได้บอลเจอกับพาโลยังไม่มีมุมเล่นครับไอเดียแหวกเข้ากลางลูกนี้แล้วมาปั่นลูกนี้ไม่ลงครับแต่ลูกนี้เก็บมาได้ดีครับเจมให้อนาจอมขยันเช็ดปั้นลงไปครับหมาครับได้แต้มเร็วบ้างครับเลเว่น
ใช่ครับ
บอลเปิดมาที่ไมตี้ไมตี้สะบัดให้ไอเดียไอเดีย fake หลอกและลุยแหวกสี่ลูกนี้หู สี่คนตรงนั้นโดนไอเดียกระชากหายครับเจ็ดวิครับไมตี้ไมตี้ตะลุยเข้ามาแหวกมาสองแหวกมาสามปั่นลูกนี้ไม่ลงแล้วเป็นการฟาวของอันนะครับ
โอ้แม่นซะด้วยครับ
ลูกแรกยอดเยี่ยมครับ ทำงานอย่างหนักครับน้องๆทุกคนในลีกฝึกซ้อมอย่างหนักจริงๆครับบอลอยู่ที่เคเดนครับ
ใช่ครับ
เคเดนลากบอลขึ้นมา แหมไม่มีมุมเลยครับแล้วโอ้โห vision ดีมากครับเคเดนลูกนี้
โอ้โห
ไฮไลท์ครับ assist สวยมากครับลูกนี้ครับ
ใช่ครับ คือเรานั่งอยู่ตรงนี้นี่เราเห็นเลยนะครับ
เป็นช่องเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วแกดูมั่นใจแบบในเกมรับของแกนะเบลลี่อ่ะ
ใช่ครับเกมที่ยังเป็นแบบนี้อยู่นี่ก็ต้องชื่นชมเขานะครับ
อ้าวไมตี้เข้ามาลูกนี้ Euro step แล้ว
อ้า ว
and one
ลูกโทษลูกแรกลูกโทษแถมครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
three point play เลเกอร์นี่ทีมไหนครับผมไม่รู้จักครับแม่
<laughs> แล้วตรงนี้แก้ได้ดีครับทำโอ้วิ่งแผนสวยครับบอลอยู่ที่ทาโร่จะ
โอ้ไปแล้วครับ
ปิด quarter นี้ไหม
อ้าวได้ฟาวครับทาโร่
โอ้โห
ลูกโทษลูกที่สองทาโร่เรียบร้อยครับ
ยิงหนึ่งลงหนึ่งครับฟันหล่อตลอดนะครับ
ครับผมตามมาครับเหลือแต้มเดียวเวลาเหลือสิบสามวินาที
มาดูครับเลเว่นจะปิด quarter นี้เลยไหมอีกไม่กี่วินาทีสุดท้ายแล้วได้ฟาวครับ ไมตี้ครับลูกโทษลูกแรกครับสนามเงียบเลยครับ โอ้โห ไม่มีห่วงเลยครับ
ไม่มีลงนี่ไม่ไม่ลง
เรียบร้อยครับ
อ๋อเรียกลงนะครับ
ขึ้นนำสามสิบสอง สามสิบครับ โอ้โหโฟกัสดีจริงๆครับไมตี้ลูกที่สองโอ้โห
โอ้
เอาแล้วครับแปดวินาทีเอ้า
อ้าว พลาดแบบนี้ครับ
ไม่รู้กันครับ พี่เกียร์จะไปเปิดบอลนะครับแต่ว่าส่งเข้ามาแล้วครับ
ใช่ครับโอ
เป็นนับแล้วค้รับทำให้เลเว่นจะได้ปิดเกมครับ
ครับนี่คือความกดดันของนักชิงชนะเลิศครับเอาละครับ
เค
จะได้เล่นเพย์สุดท้ายไหม
เดนหยอดให้ไมตี้ เรียบร้อยครับโอ้โหเสียแผลใหญ่ครับ
ใช่ครับไปเสียง่ายๆจังหวะนั้นครับแล้วก็หมดเวลาใน quarter ที่สองครับเลเว่นครับนำทางใจแอนอยู่ที่สามสิบห้าต่อสามสิบคะแนนน้องดัง rebound ได้มาที่มากิมีวิ่งแลบมาข้างนอกหนึ่งคนมากิมองเห็นแล้วแต่จ่ายไม่ได้ครับบอกเพื่อนช้าเข้าแผนหน่อยแล้วหาช่องว่างขึ้น floater เรียบร้อยครับมากิ
โอ้ข้ามเลนกลางลูกนี้สวยมากครับมาเป็นข้อเลย
ต้อง ชื่นชมไอเดียมากิจริงๆครับเราอยู่ในสนามเราเห็นครับ
แล้วตอนนี้ set zone ใหม่ครับสำหรับทางใจแอนบอลอยู่ที่แททูตั้งป้อมสามคะแนนครับโอ้โห
โอ้โห
แฟนใจแอนอยากจะร้องไห้ครับโดนอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ
และเป็นแททู rebound บอลได้ครับลำเลียงบอลขึ้นมาบอลอยู่ที่ฮาร์เปอร์ ฮาร์เปอร์จะตีโซนยังไงครับฝากมาที่แททูแล้ว cut ลงล่างครับดีดบอลมาแล้วบอลสวิงมาอยู่ที่กวินกลับมาที่ออสตินออสติน move มาที่แททูเจ็ดวินาทีแท ทู
สามคะแนนสองลูกครับโอ้โห
โอ้โดนสองดอกติดๆอย่างนี้ครับดู
โอ้
มาดูครับว่าใจแอนใจจะแกว่งหรือเปล่าครับ โอ้โหเป็นเซนเตอร์แต่ยิงอย่างนี้เหนื่อยครับ
ใช่ครับ เอาละครับมาที่ดังดังพยายามได้เข้าไปยิงเช็ดแป้นลูกนี้เอาครับยังได้ครับ
วันนี้พี่ดังยอดเยี่ยมนะ
ใช่ครับ
วันนี้พี่ดังมาตรฐานดีมากครับสม่ำเสมอมากและลูกนี้ลั่นครับ
เอาละครับแล้วพี่ดังครับไปเก็บบอลมาได้ส่งให้มากิมากิเห็นแลบมาครับเกวนเรียบร้อย
ไฮไลท์เลยนะครับลูกนี้จ่ายแบบทะลุหลุดเป็นข้อเลยนะครับ
โอ้โห เอาละครับยังอยู่ในเกมครับทางใจแอน
บอลอยู่ที่ฮาร์เปอร์ครับแต่จะมากี่รู้ครับไม่ให้ลองแล้วครับสำหรับแททูให้ลองไม่ได้ครับ แล้วโอ้ใจหายเลยครับ
โอ้โห
แล้วออสติน
<laughs>
rebound บอลได้คืนกลับมาแททูสวิงมาที่ฮาร์เปอร์
อาเปอร์ครับจ่ายไปทางขวา
ออสติน
ออตินออตินมาให้กับแททูแททูขอได้เข้าไปข้ามไปยืนวางลูกนี่โอ้โห
กลับมา โอ้โหแปดแต้มติดนะครับ
ยึกกลางอากาศแล้วยิงจังหวะสองครับแททูครับแปดแต้มติดของเขา มาแล้วครับมากิขอแต้มคืนบ้างหรือเปล่าครับมากิมาให้กับพี่ดังพี่ดัง ข้ามเข้ามาทางขวาหลุดครับได้ฟาวล์สองคะแนนนับครับ
And one
and one
โอ้โหวันนี้พี่ดังดีจริงนะ
เกวนกลับไปที่มากิมากิ spin move ลูกนี้ขึ้นโอ้โห
โอ้โหไฮไลท์ครับสวยมาก
โอ้ โหมากิครับ
สวยมากครับลูกนี้
นี่เด็กจริงหรือเปล่าครับโอ้มากิกระโดด rebound ถอดหมวกมาเลยครับมาสักครู่นี้แล้วมาแล้วครับมากิขึ้นโยกหลอกหนึ่งทียิงชัดแป้น
โอ้โหเหลี่ยมนี้โหดมาก ขึ้นดึงดึงนิดนึงแล้วก็ทับทางแบบทับแททูไม่ให้ขึ้นมาบล็อกอ่ะแล้วก็วางอ่ะ
แล้ว ใช่ครับโอ้โห
บอลอยู่ที่ฮาร์เปอร์ครับโดนไล่มาแล้วครับโมเมนตัมกวินกวินคืนมาฮาร์เปอร์ไปเซฟมาได้ฮาร์เปอร์เอาตัวรอดได้ดีโดนบีบมาที่แททูเหลือเจ็ดวิเจ็ดวิแททูต้องแก้ครับ spin move มายูโร ไม่ลงครับ ยัง rebound ได้และสามลงไปเรียบร้อยครับ
โอ้โหจังหวะสองของแททูครับ
หายใจหายคอได้หน่อยครับสำหรับไลเวน
เอาละครับโอ้บอลเข้ามือภูริครับมาให้กับมากิมากิข้ามมาเห็นตัวเล็กกว่าขอข้ามใส่เรียบร้อยครับ
โอ้โหคะแนนเดียวเท่านั้นครับเกมนี้
โอ้เหลือบมาเห็นออสตินเป็นคนประกบครับข้ามใส่เลยครับทางมากิ ทาโร่พาบอลขึ้นมา ทาโร่จ่ายไปทางซ้าย อ้าวหลุดเฉยเลยครับโฮมี่ครับ
โฮมี่ and one ครับ
โฮมี่ครับ
โอ้โห
วันนี้เฉิดฉายสุดๆครับโฮมี่ครับ เอาแล้วครับโฮมี่ครับลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูกครับ แล้วยิงลงไปอีกครับเอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับสี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบห้า
เรียบร้อยครับ
ยังเป็นทาโร่เอาและยิงสามครับลูกนี้ไม่ลงออมลีตามมาเก็บ rebound ได้โดนแย่งทำบอลหลุดมือไป
แล้วบอลตอนนี้ไหลมาที่เคเดนครับเคเดนกระชากซ้ายจ่ายบอลทะลุช่องให้ปรินสองคะแนนตีเสมอครับ
โอ้โห
สี่สิบเจ็ดเท่าครับเลเว่นตามตีเสมอได้แล้วครับกลับมาสู่เกมกันต่อครับไม่ทันครับตอนนี้ไททันสามแต้
โอ้
มต้องกลับมาสู่เกมเพราะไททันแซงแล้วครับ
ต้องเป็นไททันครับเห็นนิ่งๆเงียบๆนี่ไม่ได้นะครับไททัน แล้วทาโร่ ทาโร่เรียกสกรีนจากออมลีมาที่โฮมี่โฮมี่ยิงสาม
โอ้ big shot ครับโฮมี่
What the game
ห้าสิบเท่าครับ แล้วเคเดนเรียกให้ปรินคันหลังไปสวิงมาไททันสามแต้ม
ไททันครับ
มาดิสามมาก็สามกลับครับ
ไม่โกงครับไม่มีโกงกันครับเกมนี้ครับสามมาสามกลับไม่โกง แล้วเพชรเต็มสนามครับทาโร่
เอาจริง โอ้โหตอนนี้มันไม่ใช่บาสเด็กแล้วอะคุณ
ครับผมโฮมี่โฮมี่ยังไงดีมาออมลีออมลีจะยิงไหมไม่ยิงขอข้ามเข้ามาสวัสดให้กับทาโร่ โยกหลอกมายิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงแย่ง rebound กันเกียร์ไปเก็บ rebound มาได้ให้กับบุกลินบุกลินบุกลินสะบัดออกมาโฮมี่โฮมี่ข้ามมาเอาอีกแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห โฮมี่ time ครับ
โฮมี่เครือที่วาครับ
รัวครับ รัวรัวครับจากโฮมี่ครับ บอลอยู่ที่เคเดน เคเดนลำเลียงบอลขึ้นมาครับให้บอลคันหลังให้ปรินครับสวยงามครับโอ้โหแต่ไม่ลงครับลูกนี้
แล้วเกียร์เก็บ rebound มาได้มาที่บุกลินบุกลินโอดโยกหลอกมาสวยงามมากครับแล้วสะบัดคืนไปให้กับทางทาโร่ ทาโร่เรียกเพื่อนไม่ยิงเองครับสามคะแนน
โอ้โห โอ
เอาละครับโอ้โห
้ย เป็นชุดเลยครับเซตนี้ ไม่มีใครยิงหลุดเลยครับ final บ้าไปแล้วครับเก้าร้อยก็ทะลุเรียบร้อยครับ
โอ้ขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชมทุกท่านครับแล้วนี่ครับ
โอ้โห เราดูอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เกมอะไรกันครับเนี่ยนี่
เราดูอะไรกันอยู่
บาสเด็กจริงหรือเปล่าครับโอ้สามไปสามมาครับ น้องดังครับ ดังพาบอลไปทางขวาขอข้ามเข้ามาลูกนี้โดนประกบสองคนขึ้นยิงยาวจนได้ครับน้องดังครับ
เมื่อกี้นี้ป้องกันดีมากนะแต่ดังก็ฝ่าไปได้นะ
ใช่ครับ โอ้โหวันนี้นี่
แล้วพลิกกลับมานำครั้งแรกใน quarter ที่สี่แล้วฮาร์เปอร์ควบเร็วมาแล้วโอ้โหดังรีบป้องกันเลยครับฮาร์เปอร์ตะลุยยูโรวางได้ฟาวครับ สวยมากครับฮาร์เปอร์ครับ
แล้วฮาร์เปอร์จะสนุกครับจะได้ยิงลูกโทษสองลูก ลูกโทษลูกแรกลงไปครับ
โอ้เสมอห้าสิบเจ็ดเท่าครับไม่ยอมกันเลยครับคู่นี้ ลูกต่อมาของฮาร์เปอร์ครับยอดเยี่ยมครับกลับมานำครับเลเว่นครับพลิกกันไปพลิกกันมาครับสมกับเป็น
เอาละครับ
final ครับ
โอ้ไม่ลงครับ
บอลย้อนหลังพี่ดังไว้ครับแล้วบอลมาตกที่ไมตี้เอาละครับมีโอกาสหนีห่างแล้วครับพี่ไมตี้ไมตี้ตะลวงซ้ายมาหนึ่งสองเข้าลูกเก่งแล้วก็ใส่สกอร์ได้เลยครับถ้าเข้าเหลี่ยมนี้
เอาละครับเหลี่ยมซิกครับเหลี่ยมซิก
ยังไงครับ
เริ่ม เหลี่ยมซิกขึ้นเหลี่ยมทำแต้มครับ
อ๋อโอเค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 
เอาละครับ พี่ดัง พี่ดังครับอ้าวยิงเองครับสามคะแนนลูกนี้โอ้
เอา เอาอะไรนั่นน่ะ
อะไรครับอยู่ดีๆก็ยิงครับ
แล้วบอลก็ไต่ลงไปหกสิบเท่าครับดูโค้ชลีโอเท้าเอวเลยครับ
โอ้จะยังไงดีครับเนี่ย เรียกครับสองอย่างเดียวครับพี่ดังครับแล้วก็พยายามจะได้เข้าไปส่งให้เกวน เกวนไล่เพื่อนครับ มารับบอล
เกวนสวิงมาที่เติมเต็มเติมเต็มเข้ากลางและยิงระยะกลางลูกนี้เติมเต็ม come on แซงอีกแล้วครับใจแอนพลิกแซงหกสิบสองต่อหกสิบครับขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้สนุกจริงๆครับฮาร์เปอร์เปิดมาออสติน save บอลมาไว้ได้เจอภูริก็เติมเต็มสะบัดมาที่ฮาร์เปอร์สวิงมาไอเดียสามแต้มไอเดีย
ไอเดียก็มาครับ
โอ้
มีใครเล่นไม่ดีบ้างครับเกมนี้ครับ
คุณเล่นคนโปรดของผมครับไอเดีย แป้นผู้ใหญ่ไหมแป้นผู้ใหญ่เลยครับแล้วลูกสองไม่ลงครับแล้วตรงนี้บอลอยู่ที่ไมตี้ครับไมตี้โยกยาวมาลูกนี้ไอเดีย fake หลอกตะลุยไปตรงนั้นแล้วไอเดีย
โอ้มาครับ
ไอเดียมายังไงก่อนลูก
ไอเดีย time ครับไอเดีย time
โอ้โหแล้วปิดแกปิดปิดสุดนี้ด้วยกันเลยครับของไอเดียครับ
โอ้โห
แล้วก็เรียกว่ามาแบบเต็มชุดครับแล้วลูกนี้ข้ามมาได้ฟาวครับ
ฟาวใครครับ
ฟาวทีมครับ ฟาวทีมครับฟาวครบห้าครั้งครับใจแอนครับฟาวไม่ได้นะครับขออนุญาตนิดนึงครับตอนนี้ไทยถล่มอินโดไปสามสิบแต้มแล้วครับไม่มีความหมายครับไทยการันตีที่สามครับสุดยอดครับแล้วตรงนี้ไมตี้เก็บลูกโทษลงไปครับยอดเยี่ยมมากๆครับ
ใช่ครับ ครับผม โอ้โดน steal ครับ
แล้วแททูควบมาลูกนี้บอลลั่นเหมือนกันไหมยังเอาตัวรอดได้แล้วอันนะเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ ช่องว่างหกคะแนนครับช่องว่างหกคะแนนได้หายใจหายคอครับเลเว่นบอลอยู่ที่แททูแททูฝากมาที่ไมตี้
โอ้โห
ไมตี้ดึงช้าให้มาที่คอนเนอร์แล้วกดยิงเป็นฮาเปอ
โอ้โหฮาเปอร์
ร์
ฮาเปอร์ใจสนุกครับโอ้โหมายิงในเวลาแบบนี้ครับ
โอ้โห
เอาละครับมากิจะทำยังไงครับไปไม่ได้ครับส่งให้ออมลีส่งมาที่ดัง ดังแม่หาคนจ่ายไม่ได้ครับแม่ป้องกันกันดีจริงๆแล้วโฮมี่โฮมี่มาให้กับมากิมากิได้เข้ามาขึ้น floater ลูกนี้เอาบ้างเหมือนกันครับมากิครับ
โอ้โห ต้องมากี่จริงๆครับเวลาบีบๆอย่างนี้ครับ ฝากมาไททันมุมนั้นก็ปล่อยไม่ได้ถ้าดูตรงนี้ก็ปล่อยไม่ได้กลับมาที่ไมตี้เข้าเหลี่ยมซ้ายชนโฮมี่ไปแล้วยัง rebound บอลได้ผู้ตัดสินบอกว่า จะได้ลูกโทษสองลูกครับได้ฟาวล์ครับไมตี้
นี่ครับความต่างกันของรูปร่าง
รูปร่าง จะทำยังไงกับเกม rebound บอลเนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องแก้ครับ
นั่นนะสิครับ
แล้วเขาแม่นด้วยครับ
แล้วไมตี้วันนี้มาดีครับนิ่งๆไม่เคยเห็นเขาพูด
วันนี้อยู่อยู่ในมาตรฐานที่
มาตรฐานนะครับ
ในมาตรฐานที่ดีมากโหในนี้มีคนเชียร์มากิไททันมากิมากิมากิพริกแกงมากิดังกังวานโอ้โหเยอะมากครับดูในสนามก่อนครับ
ครับผม มากินี่ถ้าไม่เล่นบาสนี่ไปเป็นดาราได้เลยนะครับแฟนคลับเยอะมากๆครับ ต้องได้ครับมากิครับ เราจะไม่กดดันนะครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมครับมากิครับนิ่งเหลือเกินครับ ลูกที่สองครับมากิโอ้โห ใจเพชรครับยิงลงหมดครับแล้ว full court press ครับไม่ให้รับบอลง่ายบอลเปิดมาที่ไมตี้เจอมากิประกบชิดครับมากิลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วแททูไปเกี่ยวมาได้แททูลากเร็วขึ้นมาตรงนี้วางสองคะแนนครับ
โอ้โห
โอ้โหเร็วและรวดเร็วจริงๆครับแททู ไมตี้ลากบอลขึ้นมาดึงช้าแล้วครับสี่สิบวิครับ เรียกช้าครับดูครับมากิรู้ครับว่าซ้ายอย่างเดียวครับแล้วให้ไททันสามแต้มเรียบร้อยครับ
โอ้ โห
จบเกมครับมันจบแล้วครับไหนๆ
โอ้โห
ครับ
เคอรี่ก็มาครับ
โอ้โหแสบจริงๆครับ
โอ้โห ท้อเหมือนกันนะครับแบบนี้ เอาครับอย่างน้อยขอคะแนนตีตื้นขึ้นมาหน่อยครับออมลี น้องดังครับไม่มีใครเข้าข้างในนะครับเข้าข้างในไม่ได้เลยครับ มากิได้เข้ามา floater ลูกนี้อาเหมือนกันครับมากินี่ยังคงมีความชัวร์
โอ้โห ชัวร์มากครับชัวร์มากครับมากิครับ
ก็ ถูกต้องแล้วนะครับที่ป้องกันมากิแบบนี้นะครับให้มากิเล่นได้ยากมากๆครับ
อย่าแปลกใจที่เจ้าตัวจะเป็น เอ็ม วี พี ครับคุณภาพดีจริงๆครับมากิ
ใช่ครับเพราะว่าโอ้โหเปอร์เซ็นต์นี่สูงมากๆครับปล่อยให้เข้าไม่ได้ครับ
แล้วแต่ละลูกนี้คือยามบีบนี้คือจัดให้ได้หมดนะครับ
ใช่ครับลูก floater ของเขานี่โหประสิทธิภาพสูงจริงๆครับมากิ
แข่งกันกี่เกมครับ final
สามเกมครับเออ
สองในสาม
สองในสาม
ใครชนะสองก่อนเป็นอันจบซีรีส์ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้ สุดจริงครับ
ไมตี้ครับลูกโทษลูกแรกลงไป โอ้โห
วันนี้แกโฟกัสดีจริงนะ สมาธิดีมากครับไม่หลุดเลย
สมาธิดีมากๆครับแล้วมากิครับขอควบขึ้นมาเองคอสยิงสามลูกนี่แรงเกินไปครับ
จบแล้วครับ ยอดเยี่ยมครับสำหรับผมมันเป็นเกมที่คุณภาพดีมากๆครับ
ใช่ครับ
พิมพ์ จี จี มาครับช่วยพิมพ์ จี จี มาครับกู๊ดเกมครับสำหรับเกมวันนี้ครับเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับพิมพ์ จี จี มา ใครคิดว่าเกมนี้เป็นเกมคุณภาพดี จี จี มายอดเยี่ยมมากครับเลเว่นและ ใจแอน พวกคุณก็ยอดเยี่ยมเช่นกันครับ
ใช่ครับ
เกมนี้มันเป็นเกมที่ดีจริงๆนะครับ
สมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศครับทั้งสองทีมเล่นกันได้มันสุดยอดมากๆครับ
แข่งอีกครั้งครั้งหน้าเนี่ย ในจะเป็นเกมวันเสาร์หน้า
ครับ
แต่เราจะเปลี่ยนสนามครับไปอยู่ที่ไฮเทค
ครับเราจะ ครับเราจะไปทำการแข่งขันกันที่สนามไฮเทคนะครับทุ่งครุ ประชาอุทิศ เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ
ไปที่สโมสรไฮเทคนะครับในสัปดาห์หน้านะครับในรอบชิงทั้งเกมสองและเกมสามนะครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับไปติดตามชมกันได้ครับ
แล้วก็ สุดท้ายจริงๆนะครับผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามานะครับขอบคุณโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีนะครับสาขาราชพฤกษ์นะครับ ไม่มีโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีที่ให้เราเป็นฐานผลิตน้องๆหลักเนี่ยจะไม่มีเกมคุณภาพดีๆแบบนี้เลยจะไม่มีสถานที่ดีๆไม่มีเกมที่แบบน้องกล้าใส่กันสุดเพราะมีสนามที่ดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีนะที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับต้องขอขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ เลเว่นครับที่คว้าชัยชนะในเกมนัดชิงชนะเลิศเกมแรกไปครองได้ครับ
แต่มันยังไม่จบครับ final มันยังแก้กลับมาได้ครับติดตามกันต่อสัปดาห์หน้าครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเรา
แล้วก็ใครที่อยากรับรู้ข่าวสารอัปเดตตาม Facebook
ครับผม
Instagram ของ
ครับ
YBL THAILAND ได้เลยจะมีข่าวสารทุกอย่างในนั้น
ใช่ครับ